โดนปืนง่ายๆเลยนะ ค่อยๆไปค่อยๆไป
เบาเลยโว้ยบ้านน้ำเข้า
ไม่ผิดกับบ้านเราเลย
สภาพออกหมดเลยเนี่ยเลี้ยงสภาพไว้เนี่ย
เข้าไปอะไรหน้าต่างนู้นเลย
หมอเนี่ยบ่อเนี่ยเขาเลี้ยงสภาพไว้เนี่ย
ฮะ
เขาเลี้ยงสภาพไว้เนี่ยออกหมดเลย
เนี่ยเหรอ
เออ
ทั้งหมดเลยดิ
ไม่ได้เอากล้องมาถ่ายเอาถ่ายรูปไปถ่ายรูป
เฮ้ยมันไม่ไปเหรอ
เออเรามาทายว่ากระท่อมนี่จะตายไหม
ไม่ตายครับ
ฮะ
ไม่ตาย
จริงอ่ะ
งามตายห่าเลย
เลย
จริง มันไปตาย
โอ้โหนี่ฮะเขาปลูกกระท่อมนี่ดีฝ่าปลูกอย่างอื่น
ให้จมให้จมไปทั้งปีไม่ตาย
เฮ้ยต้องใส่ต้น
นี่ก็ปลูกมะเขืออีก
โอ้โหเลยว่า
ยังสดใสอยู่เลย
ขึ้นไปขยมยังไม่ตายเลยกระท่อมอ่ะ มะม่วงไม่ได้เลย
ไปห้าร้อยแล้วเนี่ยกระท่อม
โดนปรับใช่ไหม
ครับ
<laughs> ไม่ใช่เขาซื้อขายห้าร้อยถูกปรับห้าร้อย
เนี่ยดูที่เนี่ย
เพราะไผ่สู้กระท่อมไม่ได้เว้ย
ไผ่ยังตายเลย
ไผ่ยังเด็ด
ใครตาย
ดูกระท่อมนี่เนี่ยขาวขาว
งามงาม
ไม่ตาย
ทีนี้มะม่วงต้องมาต่อกระท่อมทำรากไป อย่างนี้จะไปงมหาที่ไหน โอ้ใครปลูกบ้านหลังนี้ไม่ใช่น้อยไม่ใช่เล็กเลย บ้านใครผู้ใหญ่หมึก
ไหน
เนี่ย
บ้านไอ้ ที่เขาปลูกกล้วย